สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ครูแซกไทบ้านไทบ้านหนองใสอยู่นะอยู่นะอยู่อยู่นะอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องมื้อนี้ครูแซกวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดอันหยุดโรงเรียน คิดอยากของหวานพี่น้อง ครูแซกคิดว่า อยู่คู่สามีบักแตงบักแตงไทย อยู่สามสี่ต้นนี่ล่ะสิมีหน่วยบ่มื้อนี้ไปเบิ่งพี่น้องไปหาเก็บบักแตงไทยนำกันมื้อนี้เฮ็ดของหวาน แตงไทย มาเลยพี่น้อง
<laughs> เลยสิตายก่อนได้กินบักแตง
โอ้ยเราจะตาย เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย
โอ้ <laughs> ได้อีหลี
ได้ มีอยู่พี่น้องแต่คิดว่ามันต้องมีล่ะ
<chuckles> เออ ได้อีหลี หาอีก หาอีกครู เดี๋ยวมันมี เอา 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 เลยสิตายสังกะสี นี่เด้ นี่เด้
เออ
เออ เอ้
นี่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 
ย
สองหน่วยกับพ่อนะพี่น้อง
ได้คักได้แน่
เบิ่งอีกก่อนมาถึงนี่อีกบ่
หาอีกครู
เคี้ยมันตายพี่น้องอันตะกี้หลายอยู่แต่ว่าเคี้ยมันตาย เคี้ยตะกี้หลายหลาย
<chuckles> หาบักแตงยังมาหาแรงแท้
เบิด สองหน่วยกับพ่อนะพี่น้องเนาะ เห็ดสองหน่วยกับพ่อเพราะว่าเคี้ยมันตายพี่น้องหมักแตงตะกี้ปลูกหลายอยู่ตรงนี้ละ อันนี้ปลูกปลูกน้ำมันปลูกน้ำผุนนะพี่น้องปลูกน้ำคู่สา
โอเค
ย้อนให้เพิ่นเห็นสาแน่ปลูกน้ำคู่สาบอกหลายเช่นเราสร้างกล้องเนี่ยบอกว่าเวลาเคลื่อนกล้องอะเคลื่อนจะซา
แบบธรรมชาติเนาะ
ปลูกน้ำคู่สาพี่น้องมันเกิดมันตายเคลื่อนมันตายพี่น้อง
โอเค
ในสองหน่วยกับพ่อเลยล่ะพี่น้องต่อไปเฮาสิเฮ็ดบวชบักแตงไทยพี่น้องไปพี่น้อง
กินกินแซ่บๆมันสิบ่
อันบักอันเฮ็ดบวชเฮ็ดอันเฮ็ดของหวานพี่น้องเฮ็ดของหวานกินแรงครูแสกไทยบ้านสิไปเฮ็ดของหวานกินแรงนะพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ บ่ได้ซื้อ
แตงไทยเนี่ยแตงไทย แตงไทยนี่ก็เฮ็ดเป็นต้อนแล้ว กล่องมันที่สั้นนี่ที่ยังเฮ็ดซอนกล่องสั้นจ้างกับจ้างทายกับแพงนี่มาถ่ายรูปกล่องสั้นๆเด้อ
เดี๋ยวเฝ้า
อันนี้กับพาพี่น้อง
ใส่คือเก่า
<laughs>
ใส่คือเก่า
ต่อไป นี่อันนี้เขาเรียกแล้วพี่น้อง แมงวันกระหลาย อันนี้เขาเรียกแล้วอันนี้แตงไทยกับไอ้แตงไทยกับข้าวโพดพี่น้องต่อไปก็คือ ต่อไปก็คือคั่นกะทิ กะทิสดพี่น้องอันนี้คือกะทิสดเมื่อเจ้าเห็นกะทิสดบ่อันนี้กะทิสดสด ครูเสกแค่บ้านแม่มาจากต้น
โอเค พอ
พี่น้องแล้วแล้ว แตงไทย กะทิสด สดโผดสดเหลือสดจากต้นบ่ได้ซื้อจากตลาดที่เรากันละพี่น้องกะทิสดน้ำตาลเดี๋ยวครูแซกสิผสม ว่าสิเป็นตาแซ่บขนาดใด เหยาะน้ำตาลนิดหน่อย ใส่ แตงไทยนิดหน่อย เหยาะกะทิสดลงไป ใส่กะทิสดลงไปพี่น้อง มันยาก เทโจกโหลด นี่กะทิโหลด
โอ้ยแมลงวันเลย
น้ำแข็งเหรอ
น้ำแข็งอยู่ใส่ อิทิลาวดี
ข้างหลังเธอนี่
คุณครูต่อซื้อมาซื้อมาไว้ครับ
น้ำแข็งจังน้อยก่อน
กูจะ คนขีดแต่แร คนขีดแต่แรดำปื้อปื้อ ขี้เดียด
ใส่น้ำแข็งเข้าไปคู่แสกไทยบานมันนี่พระเห็ดเมนู เมนูแตงไทยแตงไทยกะทิสดซิมก่อนซิมก่อน
ที่ตัวต้องเห็น
เจ๊ สร้างกล้องนี่ก็จ้างมาแพงสื่อกับแจ๊กมาเบิ้งหยังหมาเฮากะเหลียวเบิ้งหยังกะเหลียวเบิ้งจ้างผสมราคาจ้าง
โอ๊ย
นั่น อืมแต่พี่น้อง
โอ้
อืม
มันเฮาอ่ะมันเฮาอ่ะ
อันนี้น้ำแข็ง
มันเฮาอ่ะ
พี่น้อง เมื่อนี้เมนูของหวานครูแซกไทยบ้านไทยบ้านน้องใส่เพชรเรียบร้อยแล้วคือแตงไทย กะทิสดจากต้นแตงไทย กะทิสดจากต้นพี่น้องเมื่อนี้ ครูแซกไทยบ้านไทยบ้านน้องใส ฝากพี่น้องฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องรักครูแซกน้อยๆขอให้รักนานๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ครูแซก ย่างไปย่างมาให้ให้ครูแซกไทยบ้านนี่ได้พี่น้องมื้อนี้ครูแซกไทยบ้านขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องบ๊ายบายได้พี่น้องเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง